มาเพิ่งมาใช่ไหม
เพิ่งมาได้สักพัก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาทานอาหารอินเดียกันนะคะ <laughs> ตอนอาหารตอนเที่ยงตอนเช้าเพิ่งไปสวดมนต์แล้วก็บูชาพระแล้วก็ไปที่มุจลินสระมุจลินแล้วก็รัตนเจดีย์แล้วก็ที่จงกรมนะคะต่างๆ เพื่อที่จะนำพระ Black Stone เนี่ยนะคะไปอธิษฐานจิตแล้วก็ไปทำในวิหาร แล้วก็ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้วก็ได้ออกมาแล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วก็รับประทานอาหาร หลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางไปที่ที่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญทุกขกริยานะคะ แล้วก็บ้านอนาถปิณฑกเศรษฐี แล้วก็บ้านนางสุชาดานะคะ ประมาณ สามสี่ ที่นี้น่าก็จะมีที่ต้นโพ This I want to see I want to see have a poetry one thousand year. This around Niranjara. This come to have a, you can go go โอเคโอเคค่ะแล้วก็ไปดูต้นโพที่มีอายุประมาณ หนึ่งพัน ปีที่เป็นที่อยู่ของเหล่าพวกพราหมณ์ในสมัยแต่ก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรามานั่งรับประทานอาหารกันก่อนเลยค่ะ เป็นอาหารที่อันนี้เป็นไก่แบบอินเดียนะคะ แล้วก็เป็นค่ะค่ะค่ะเป็นโรตีนะคะนี่ตั้งแต่มาที่นี่นะคะไม่ไม่ทานอาหารไทยเลยนะคะ เพราะเพราะเราเป็นอินเดียไปแล้วนะคะ แล้วก็เป็นข้าวนะคะ ข้าวแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามานั่งทานกันเลยค่ะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ โอเค